สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูนะคะ วันนี้ทุกคนอยู่กับรวิค่ะ โหรรวิ รวิวรรณดาพยากรณ์ โหราศาสตร์เพื่อการสร้างเหตุปัจจัยที่ดีนะคะ วันนี้รวิก็จะมาอ่านดวงของเพื่อนๆชาวราศีธนูในเดือนมีนาคมนะคะ ในเดือนมีนาคม หลักๆสโคปยังเหมือนเดิมนะคะ เราจะดูกันที่เรื่องเด่นค่ะ เรื่องเด่นเย็นนี้ไม่ใช่ เรื่องเด่นนะคะ แล้วก็เรื่องของการงานแล้วก็การเงินนะคะ ส่วนสิ่งที่ต้องระวังนะคะ รวิขอเปลี่ยนใหม่เป็นสิ่งที่ต้องจัดการนะคะ ระวังไม่ได้หรอก มันจะเกิดมันต้องเกิดไง สิ่งที่ต้องจัดการนะคะ สิ่งที่ต้องบริหารมันคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกค่ะ เรื่องเด่นนะคะ เรื่องเด่นเนี่ย ชาวลัคนาราศีธนูณตอนนี้นะคะ อริขึ้นมาขนาดนี้นะคะ พอๆกับตุลเลยค่ะ ป่วยมาเลยค่ะ ลอยมาเลยนะคะ อ่า ป่วยมีลักษณะของอาการป่วยนะคะ แล้วก็มีลักษณะของปัญหานะคะ อุปสรรคนะคะ เยอะนะคะ ช่วงนี้เยอะนะคะ กุมพฤหัสกุมมฤตยูนะคะ อยู่ในเรือนอริเนี่ย พฤหัสเนี่ย ถึงแม้ว่าอริเยอะนะ พฤหัสเนี่ยแปลว่าความรู้นะคะ มฤตยูแปลว่าแปลก ความรู้แบบแปลกๆ หรือ หรือแบบง่ายๆเลย เท่าที่เราวิอ่านดวงของคนมาเนี่ย ตัวนี้จะแปลว่าหัวแข็ง นะคะ หัวแข็ง คือความหัวแข็งของชาวธนูจะหมดไป ปกติแล้ว normal nature ของชาวธนูนะคะ เขาจะเป็นคนที่ เอ่อ หลักการเยอะ หลักการเยอะมากนะคะ เขา ไม่ได้เชื่อใครง่ายๆ แต่คำว่าเชื่อง่ายกับเชื่อไม่ง่ายเนี่ย มันต้องดูจุดตั้งรับดาวด้วยนะคะ เอาเป็นว่าโดย normal โดยธรรมชาติเนี่ย เขาเป็นคนฉลาดนะคะ คนธนูเนี่ยเขาเป็นคนหัวแข็งค่ะ แล้วก็เชื่อมั่นแล้วก็เชื่ออย่างนั้นค่ะ แต่ความหัวแข็งเนี่ยเขาจะหมดไปนะคะ เพราะว่าเขาเจอปัญหาค่ะ เขาเจออุปสรรคค่ะ เขาเจออาการป่วยนะคะ หรือเขาเจอเรื่องปัญหาหนี้สินนะคะ เขาเลยต้องเหมือนว่า เฮ้ย ถึงเวลากลับมาแก้ไขแล้วนะคะ กลับมาแก้ไขความหัวแข็งของเขาได้หมดไปนะคะ ได้หมดไปนะคะ ได้หมดไปนะคะ เป็นการแก้ไขในเชิงที่แบบ เกี่ยวกับเรื่องของจิตใจเขาเลยอะค่ะ ไม่ใช่แก้แค่แบบ อ๋อก็ ก็เดี๋ยวแก้ๆ เดี๋ยวก็ผ่านไป คือ คือพูดง่ายๆว่าไม่ได้แก้ทางกายภาพ แต่มันแก้ไปถึงจิตวิญญาณเลยอะค่ะ อ่า มันก็เลยทำให้การเปลี่ยนแปลงของชาวธนูนะคะ ในครั้งนี้ค่ะ มันเกิดจากการที่เขาเจอปัญหานะคะ มันทำให้เขาเปลี่ยนแปลงจากข้าง ข้างในออกมาค่ะ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดาวย้ายนะคะ ช่วงดาวย้ายเนี่ย มันจะบอกอีกทีเดี๋ยวค่อยไปติดตามตอนต่อไปนะคะ ตอนดาวย้ายเนาะ เรื่องเด่นก็จะประมาณนี้ค่ะ คือคุณก็จะเจออุปสรรคและปัญหาละค่ะ แต่ว่ามันก็จะเบาลงนะคะ มันก็จะเบาลง ต่อไปในเรื่องของการงานนะคะ การงาน <coughs> การงานของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ปั๊บปั๊บปั๊บ การงานเนี่ยต้องบอกว่าจะสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงนะคะ สัมพันธ์กับเพื่อนฝูง สามารถนะคะ สามารถค้าขายในใกล้บ้านได้ ละแวกใกล้บ้าน การเดินทางใกล้บ้านนะคะ การที่การงานของคุณเนี่ยจะได้ จะได้งานแล้วกันนะคะ จะได้งาน จะได้เนื้องานเนี่ย ต่อเมื่อทำงานใกล้ๆค่ะ หรือนะคะ เพื่อนฝูงของคุณเนี่ยช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีนะคะ เพื่อนฝูงช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีนะคะ ทำให้คุณเนี่ย เอ่อ ผ่านช่วงเวลาที่คุณเจอปัญหาได้นะคะ เพื่อนเนี่ยเป็นตัวช่วยอย่างดีเลยค่ะ ที่ ที่คุณจะเป็น เป็นที่พึ่ง พูดง่ายๆเป็นที่พึ่งนะคะ ให้ ให้ได้เป็นหลัก ให้ได้เกาะนะคะ อ่ะ ดังนั้นใครมีปัญหาแล้วเนี่ย รู้สึกว่า หันหน้าไปก็ไม่เจอใครนะคะ ก็ลองปรึกษาเพื่อนของตัวเองดูค่ะ หรือจะมาปรึกษารวิก็ได้นะคะ จะมาปรึกษารวิก็ได้ แต่มีค่าครูนะคะ มีค่าครูค่ะ เพราะการอ่านดวงแต่ละคนเนี่ย รวิเน้นย้ำเสมอว่าเป็นหมื่นคนมันไม่เหมือนกัน การแก้มันไม่เหมือนกันนะคะ บางคนปรึกษาเพื่อนแล้วเนี่ย มันไม่ออกนะคะ ถ้ามันไม่ออกเดี๋ยวค่อยเดินมาหารวินะคะ โอเค เพื่อจะ เพื่ออะไร เพื่อจะมาดูแบบกระเทาะถึงแก่นว่ามันเกิดอะไรและจะแก้ไขในเชิงของโลกปกติกับโลกของทางโหราศาสตร์อย่างไรนะคะ มันมีวิธีแก้อยู่เนาะ แต่ละคนไม่เหมือนกันเน้นอีกที ต่อไปค่ะ เรื่องงานจบแล้วก็เป็นเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงิน เรื่องเงินของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนฝูงอีกเช่นกันค่ะ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น value นะคะในตัวเองนะคะ หรือว่าเป็นเรื่อง money นะคะ ก็จะสามารถหาได้จากเพื่อนฝูงของตัวเอง เพื่อนฝูงเพื่อน support เต็มที่นะคะ จัดเต็มนะคะ ถึงแม้ว่าเพื่อนจะปากหนักนะคะ บอกอุ๊ย แบบสมมุตินะ เป็นเพื่อนสนิทกันนะ เพื่อนสนิทกันมันด่ากันนะคะ <laughs> ปกติเพื่อนสนิทกันมันไม่ค่อยชมกันหรอกค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อน เพื่อนด่านะ ช่วงนี้เพื่อนรักนะคะ เพื่อนพร้อมซับตลอดนะคะ ซับน้ำตานะคะ ซับทุกอย่างนะคะ แต่ซับจางเพื่อนคงไม่ ไม่ ไม่ยุ่งด้วยนะคะ เอาแบบนี้แล้วกันเนาะ คือเพื่อนพร้อมเป็นฝ่าย support เราทุกทางนะคะ ดังนั้นใครมีปัญหาไปคุยกับเพื่อนก่อน แต่ถ้าเกิดคุยกับเพื่อนแล้วมันกระเทาะไม่ออกค่อยมาหาละวินะคะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องเด่นของชาวธนูนะคะ ก็คือจะเจอปัญหาและอุปสรรคละค่ะ แต่ว่า เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ หรือว่าเรื่องเงินเนี่ย แต่ว่าเพื่อนนะพร้อม support อยู่เสมอนะคะ เพื่อนพร้อม support อยู่เสมอ ทีนี้ค่ะ เราจะมาดูในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังนะคะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ แฟนนะคะ แฟน เช็คแฟนหน่อยนะคะ เช็คแฟนหน่อย เอ่อ ไม่อยากพูดออกอากาศนะคะ เอาเป็นว่าเช็คแฟนหน่อยนะคะ เช็คแฟนหน่อย ถ้าดีเนี่ยมันก็โอเคนะคะ แต่บางคู่เนี่ยอะไรที่มัน ไม่ค่อยคุยกันนะคะ ไม่ค่อยคุยกันนะคะ ก็ทำความเข้าใจนะคะ ทำความเข้าใจกันก่อนที่อะไรจะสายเกินไปนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ และถ้าเกิดว่าใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ติดต่อได้ที่ช่องทางหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ